สอง
รับอะไรดีพี่จอนคู่ไหนดี
คู่ไหนดีวะ เอาคู่นี้อ่ะแล้วก็ตัวถูกตัวนี้
มี
คู่นี้หรือคู่นี้ดีวะเอาคู่นี้ดีกว่าเหมือนกับรองเท้าจอแดนที่บ้านคู่นี้กันโอ้ยสบายใส่สวยด้วยเป็น Asia Fit ด้วยรอ
ใช่ครับใส่สบาย
อ่ะ
Asia Fit เป็น Air Jacket ด้วย
9,900เองเฮ้ยอ่ะซื้อตัวนี้จัดไปจัดไป
ได้ครับพี่
เป็นหมีเห็นหมีไหม
ใช่เป็นคอลเลคชัน เห็นมี
เห็นหมีไหมนี่ก็สวยนะ
อันนี้ก็สวยพี่
สวยนี่สวยนะจัดไหมจัดไหมเลือกไม่ถูกเลยวะ เอาหมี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  วันนี้รวยวันนี้รวยอุ้ย
ของหมด
อันนี้เหมือนหมวกสำเพ็งเลย ไม่ใช่นะอันนี้ของแท้
ตัวเสียหลักเลย
หมดแล้วครับเรียบร้อยครับหมดตัวครับ ได้ข่าวว่าเมื่อกี้นี้หมดไปประมาณสัก4-5 หมื่นแล้วนะฮะกับแบรนด์ Alpinestars เฮ้ยแต่ของมันดีของมันต้องโดนเพราะว่าอย่างที่บอกคือมาที่นี่ทั้งที โอ้ใจป้ำซื้อไปเถอะของมันแบบใช้ยาวๆเนอะใครสนใจมาซื้อเองละกันกับแบรนด์ Alpinestars ที่ Alpinestars Thailand Official นะจ๊ะ